สบายไหมลุง สบายไหม
ไป
สบายมากไหม
ไปจริงๆ
สบายจริงๆ พอแล้วนะลุงกลับบ้านนะ Geh nach Hause jetzt, ja?
ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ คนนะคะ วันนี้ก็ทักทายจากที่ทำงานอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้แหม่มก็จะทำเมนูอาหารให้กับเด็กๆเหมือนเดิมนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ เอ่อ ไก่นะคะ กูลัชไก่ แล้วก็มันฝรั่งต้ม แล้วก็มีผักรวมด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันนะคะ แหม่มก็ย่อๆง่ายๆมาให้ดูนะคะ เพราะว่าแหม่มทำงาน ไม่ไม่มีเวลาถ่ายคลิปแบบเต็มที่นะคะ ก็ เอาแบบเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ ไก่นะคะก็เป็นอกไก่ค่ะ จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปต้ม ต้มแล้วก็เอาช้อนกดๆให้เขาเล็กลงไปอีกนะคะ ทุกคน เมื่อกี้ที่เห็นนี่ก็เป็นผักรวมนะคะ เอาไปต้ม ต้มสุกแล้วก็เทน้ำออก แล้วก็เอามาคลุกกับเนย แล้วก็เกลือนิดหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นมันฝรั่งค่ะ แหม่มก็จะปอกมันฝรั่ง แล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆ นำไปต้มให้เขาสุกเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้มทานกันเองแบบผู้ใหญ่ทานเนี่ย ก็จะไม่หั่นชิ้นนะคะ ต้มไปเลยนะคะ ต้มเกลือ แต่เด็กๆเนี่ยเขายังไม่มีฟันเยอะนะคะ บางคนก็มีฟันข้างล่างสี่ซี่ข้างบนสี่ซี่เองนะคะ ก็ต้องหั่นเล็กๆให้เขาค่ะ นำมันฝรั่งไปต้มจนสุก แล้วก็ ผักรวมต้มจนสุก เทน้ำออกแล้วก็มาผสมเนยนะคะ คลุกๆเนยเข้ากัน ส่วนกูลาชนี่นะคะ ทำให้กับเด็กๆเนี่ยไม่เหมือนทำที่ ผู้ใหญ่ทานนะคะ ผู้ใหญ่ทำเนาะผู้ใหญ่ทำ ผู้ใหญ่ทานไม่ใช่ผู้ใหญ่ทำ โอ้เป็นยังไงวันนี้พูดไม่รู้เรื่อง มาไก่นะคะ อกไก่เนี่ยก็เอาไปผัดก่อนค่ะ ผัดกับน้ำมัน เสร็จแล้วก็ปรุงนะคะ ปรุงเกลือพริกไทย แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ไม่ใช่ผงชูรสนะ ผงเนี่ยเขาทำมาจากผักนะคะ ผักตากแห้งกรอบๆ แล้วเอาไปบดนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำค่ะ พอไก่สุกแล้วนะคะ ก็นำแป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งมันนะคะ มาละลายน้ำ แล้วก็เทลงไปในซุปนะคะ หรือว่าในไก่ต้มเนี่ยนะคะ ให้น้ำซอสเขาเนี่ย ข้นนิดนึงค่ะ น้ำซอสที่ทำให้ข้นๆแบบเนี้ย แบบอาหารจะได้ไม่เหลวเกินไปนะคะ เวลาเอาไปราด ในจานนะคะ ทุกคน เมนูนี้ก็มีสามอย่างนี้ จากนั้นก็ตักเสิร์ฟ เอามันฝรั่งใส่จาน ตักผักใส่จาน แล้วก็ตักน้ำซอสราดอ้า ทุกๆครั้งสำคัญมากๆ ต้องวัดอุณหภูมิค่ะ ต้อง แปดสิบ ขึ้นไปนะคะ ถือว่าอาหารสุกแล้วค่ะ ต้องสุกจริงๆค่ะ ก่อนที่จะเสิร์ฟ ตอนนี้แหม่มก็ทำอยู่คนเดียวนะคะ ไม่ได้รบกวนใครเลย เพราะว่าเด็กๆเนี่ย พอเขาทานมื้อเช้าเสร็จ เขาก็จะพาไปทำกิจกรรมข้างนอกนะคะ ถ้าเกิดอากาศไม่ร้อนเกินไป ไม่หนาวเกินไป นี่เป็นอาหารที่เสร็จแล้วนะคะ รูปนี้ที่แหม่มถ่ายมานี่เป็นที่เหลือนะคะ เหลือไม่เยอะ จากนั้นก็กลับบ้านค่ะ เมื่อวันก่อนแหม่มซื้อกล่องนี้มานะคะ เราไม่เห็นว่ากล่องมันเป็นรูนะคะ หรือว่ากระปุก กระปุกหรือว่ากล่อง มันเป็นรูค่ะ แล้ววันนี้แหม่มก็จะเอาไปคืนเขา ยังไม่แน่ใจว่าจะคืนได้หรือเปล่านะคะ ตั้งประโยคไว้มากมายเลยว่าจะอธิบายยังไง ฉันซื้อมาแล้ว แล้วไม่เห็นมันเป็นรูโน่นนี่นั่นจะคืน พอเอาเข้าไปจริงๆนะคะทุกคน เข้าไปที่แคชเชียร์ แล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยเมื่อวานก่อนนะ สองวันก่อนฉันซื้อกล่องนี้ไป แล้วไม่เห็นมันเป็นรูเนี่ย ฉันจะคืนได้ไหม เขาไม่ถามอะไรเลยนะคะ เขาบอกว่าจะเอาเงินคืน หรือว่าจะเอาชิ้นใหม่ แหม่มก็บอกว่าเอาเงินคืนค่ะ กล่องนี้ก็ ห้ายูโรนะคะ ได้เงินคืน แล้วก็กลับบ้านกันจ้า ตั้งใจว่ากลับมาถึงบ้านแล้ว จะพักผ่อน จะทานอาหาร จะตอบคอมเมนต์อะไรต่างๆ เปล่าค่ะ ลุงแต่งตัวรอแล้ววันนี้ฉันอยากไปว่ายน้ำ ฉันจะไปว่ายน้ำ แล้วก็นัดลูกชายน้องมิ้นไว้แล้ว ฉันจะไปวันนี้ไม่ไปวันอื่น จันสุดาก็บอกว่าลุงจ๋า ขอนั่งแป๊บหนึ่งนะ ขอทานข้าวก่อนนะ ขอพักแป๊บหนึ่ง ไม่ได้ จะไปตอนนี้ ตอนนี้เดี๋ยวนี้ เธอค่อยไปทานเอาที่โน่น ที่โน่นก็มีร้านอาหาร ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ จัดให้ นี่ก็มาถึงที่สระว่ายน้ำแล้วนะคะ ทุกคน สระว่ายน้ำตรงนี้อยู่ไม่ไกลกับบ้านเรานะคะ ขับรถมาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะทุกคน ที่นี่เป็นสระว่ายน้ำกลางแจ้งนะคะ ตอนเข้ามาเราสามคนก็จ่ายไป สิบเอ็ด ยูโร ไม่แพงเลยเนาะ แล้วก็เตรียมอาหารก็คือไม่ใช่อาหารพิเศษอะไรนะคะ ขนมปังไส้กรอกเตรียมน้ำเตรียมอะไรมา แล้วก็เอาเสื่อมาสองผืนนะคะ ก็มาปูตรงนี้ หญ้าในปกติสีเขียวสวยงามนะคะ ทุกคนปีนี้เยอรมันร้อนโหดร้อนสุดๆนะคะ หญ้าตายหมดเลยดูแบบแห้งแล้งมาก ไม่เหมือนอยู่เยอรมันเลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็โล่งดีค่ะ แม่มาก็เป็นเวลาบ่ายสองครึ่งแล้วนะคะ ก็มาพักผ่อน ตอนแรกแหม่มก็หงุดหงิดอะ โอ้ยจะอะไรกันนะกันนะ ไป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 อยากไปก็ไป แต่พอมาถึงแล้วนะคะ เปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วลงน้ำแล้ว รู้สึกอารมณ์ดี โอ้เนี่ยนะ ขอให้ได้คัดค้านไว้ก่อนเนาะจากนั้นก็นั่งดูสองคนเขาเล่นน้ำกันนะคะ น้องมิ้นไม่ได้มาด้วยค่ะ วันนี้ก็พาลูกชายน้องมิ้นมาค่ะ ก็มาเล่นน้ำกันนอนเล่นนอนพักผ่อนกัน ไม่คิดว่าตัวเองจะมาทำอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนตอนที่อยู่เมืองไทยก็ไม่เคยคิดว่าจะเอาเสื่อมาปูนอนเล่นดูฟ้าดูดาวดูต้นไม้นะคะ พอมาอยู่ที่นี่เนี่ย เราจัดระบบระเบียบให้กับตัวเองได้ แล้วมีเวลาเหลือนะคะ หลังจากเลิกงานแล้วก็ไปพักผ่อนหย่อนใจกันแบบนี้นะคะ บางคนก็ไปว่ายน้ำปั่นจักรยานช้อปปิ้งอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่คนฝรั่งส่วนมากที่แหม่มเห็นนะ เขามีงานอดิเรกกันนะคะทุกคน
สบายไหมลุง สบายไหม
ไป
สบายมากไหม
ไปจริง
สบายจริงๆ
ๆ So in
ดูกางเกงได้ดอกดอก ของกินก็มี เครื่องดื่มก็มี ตอนนี้เป็นเวลา
Geh mal,
สี่โม ง
geh mal ins Wasser runter und mach dann.
นานแล้วที่ไม่เห็นลุงมีความสุขเหมือนวันนี้นะคะ ก็แกอยากจะมาจริงๆค่ะ พอมาแล้วเหมือนเด็กเลยค่ะทุกคน ลงไปเล่นน้ำแล้วก็สอนให้ ลูกชายน้องมิ้นว่ายน้ำ คือลูกชายน้องมิ้นเนี่ยเขาไม่ค่อยได้มาว่ายน้ำค่ะ ลุงก็สอนให้ว่ายน้ำ สอนให้เล่นสไลเดอร์ แล้วก็สอนให้กระโดดค่ะ คือลุงไม่ได้กระโดดเองนะ แล้วตอนแรกนะซิบาสเตียนไม่กล้าลงสไลเดอร์นะคะ ลุงนะคะ คุณลุงวัยเจ็ดสิบหกไปลงสไลเดอร์กับ ซิบาสเตียนนะคะ กับลูกชายของน้องมิ้นรอบแรกนะคะ พอลูกชายน้องมิ้นเห็นแล้วว่าเออลุงทำได้ลุงพาไปได้ เขาก็เล่นเองได้คนเดียวนะคะ แล้วลุงก็ว่ายน้ำพักผ่อนตามอัธยาศัย วันนี้ก็แกมีความสุขมากเลย เพราะว่าแกได้สอนลูกชายน้องมิ้นว่ายน้ำ ได้สอนเล่นสไลเดอร์ ได้สอนกระโดดนะคะ แล้วก็ เขาไม่กล้าไปซื้อ ของด้วยตัวเองนะคะ ตรงร้านอาหารเนี่ยเขาก็จะมีเฟรนช์ฟราย มีเบอร์เกอร์ มีอะไรขายนะคะ เขาก็ไปยืนด้อมๆมองๆ ไม่กล้าซื้อ แล้วเขาก็บอกว่าป้า ป้าช่วยไปซื้อให้หน่อย ป้าบอกหน่อย ป้าก็บอกว่าไม่ได้ ซิบาสเตียนต้องเรียนรู้นะลูก ต้องฝึก ต้องไปถาม ต้องพูดเอง เราอายุสิบเอ็ดแล้วเราต้องกล้าลูก ไม่กล้า ผมไม่เคยไปซื้อ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นถ้าป้าไม่ไปเดี๋ยวจะไปถามลุง แหม่มก็เสียงสูงใส่ซิบาสเตียนบอกว่าไม่ได้ซิบาสเตียน วันนี้ซิบาสเตียนต้องฝึกต้องทำให้ได้ แล้วถ้าทำได้วันหน้าซิบาสเตียนจะทำได้โดยที่ไม่มีปัญหาเลย ลองดูนะลูก แล้วเขาก็ไปสามรอบนะคะ ทุกคนไปแล้วก็กลับไปแล้วก็กลับ แล้วสุดท้ายเขาก็กล้าแล้วได้ซื้อเบอร์เกอร์มาสองชิ้น โอ้ยดูเด็กมีความสุขป้าก็มีความสุขไปด้วยนะคะ ปรบมือกันใหญ่เลยสองคนป้าลุงว่าทำได้แล้ว วันนี้เขาเล่นสไลเดอร์ได้เขาว่ายน้ำได้เขาซื้อของได้ เดี๋ยววันหน้าเรามาดูกันว่าจะพาเซบาสเตียนไปไหนแล้วสอนอะไรให้เขาทำได้อีกนะคะ สิ่งนี้นี่เหมือนเราจะเผือกนะสองคนป้าลุงเนี่ยเหมือนจะเผือก แต่แม่เขายินดีนะคะ แม่เขาอนุญาตแล้วก็ให้มาเราก็ที่จริงก็ไม่ได้เป็นญาติเป็นอะไรกัน แต่ความรู้สึกของเราก็เหมือนเป็นญาติกันนะคะ ทุกคนเจอกันบ่อยบ้านใกล้กันช่วยเหลือกันและกันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ยาวนานมากๆเลยนะคะ แหม่มไปทำงานตั้งแต่ตอนเช้ากลับมาถึงบ้านยังไม่ได้พักเลย ก็พา
สบายจริงๆลุง
เหมือนเป็นแม่นะเหมือนพาลูกสองคนมาเล่นน้ำ <laughs> น้ำก็ต้องเตรียมผ้าก็ต้องเตรียมเสื่อก็ต้องเตรียมขนมก็ต้องเตรียมคือต้องพร้อมทุกอย่างเลย ทุกอย่างเลยจริงๆนะคะ เป็นหัวหน้าแก๊งค่ะทุกคนวันนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาว่ายน้ำด้วยกัน <laughs> นี่ถ้าลุงไม่บังคับมานะแม่ก็คงจะนอนอืดตืดอยู่ที่บ้านอ่ะนะคือมันร้อนแล้วมันเหนื่อยแล้วมันก็พานให้ขี้เกียจนะคะ ทุกคนเป็นไหมคะเนาะข้ออ้างเยอะแยะมากมายเลย วันนี้ก็ขอโทษลุงไปว่าเออขอโทษนะที่ตอนแรกไม่อยากจะมารู้สึกไม่พอใจ แต่ตอนนี้รู้สึกสบายใจแล้วก็อารมณ์ดีขึ้นนะคะ ก็ขอโทษขอโพยกันไป แกก็มีความสุขหลั่นล้านะคะ ทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพดีแข็งแรงกันทุกๆคนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Tschüss, auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ
พอแล้วนะลุงกลับบ้านนะ Geh nach Hause jetzt, ja? <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาหกโมง โอเค Tschüss หิวเหรอ นายนี่หิวเหรอ หิวมาก ยะ <laughs> หิวมากแล้ว โอเค Tschüss กลับบ้านไป <laughs> Pass auf, nicht das Papier ลุง beißen, weil ลุง nichts sieht. Geht nicht, zu groß. Zu groß, ne? Mit der Hand vielleicht. Warte mal, ich heb. <laughs> ที่จอดรถที่จอดจักรยาน ที่จอดรถบ้านมีหมดไม่ต้องจ่ายตังค์ฟรี Was hast du gesagt?